ที่ค้นพบกันครั้งแรกเนี่ยนะคะเอาไปพัฒนาต่อไปเพื่อป้องกันนะคะการที่จะมาโจรกรรมกันต่อไปส่วนขั้นตอนนะคะในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็ตรวจหาสิ่งผิดปกติของเครื่อง ATM ทุกเครื่องเป็นระยะอย่างต่อเนื่องอันนี้คือสิ่งที่ควรทำไม่ใช่ว่าเรามีเครื่องป้องกันและจบกันนะคะแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ย
เพิ่มงานให้เจ้าหน้าที่
ใช่ก็คิดค้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องคอยมาตรวจสอบตลอด
เป็นระยะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตู้ ATM ปกติก็ต้องมาไขตู้เอาเงินใส่มาก็เช็คด้วยเลยหรืออาจจะเพิ่มรอบในการที่มาเช็คตู้
อยู่แล้วเนาะ
ให้ถี่ขึ้น
ATM ให้ถี่ขึ้นนะคะ
โอ้อยู่ยากขึ้นทุกวันเนาะ
น่ากลัว
ใช่แล้ว
ก็ต้องแก้ไขปัญหาที่ตัวเราด้วยระมัดระวังตัวเองบางคนนี่เขาถึงขนาดไม่ใช้บัตร ATM เลยนะคะมีแค่สมุดบัญชีแล้วก็ไปถอนเงินเอาอะไรแบบนั้นแต่มันยุ่งยากไงในชีวิตประจำวัน
ค่ะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามการแก้ปัญหานักเรียนตีกันรวมไปถึงผลการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่เกาหลีด้วยนะคะ
อินชอนเกม
ค่ะพัก
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะตอนนี้ 8:40 น.แล้วนะคะมาต่อกันที่ประเด็นเรื่องของเด็กตีกัน
ค่ะ
ยังมีประเด็นในการแก้ไข
เพราะว่ามันแก้ไขปัญหาได้ไม่จบสิ้นเสียทีเนี่ยนะคะจนทำให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นงัดกฎเหล็กออกมาใช้เลย
ศึกษาธิการไหมคะ
อ้าวขออภัยแม่ดิฉันก็งงหมกมุ่นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุข <laughs> เกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษากระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะคุณผู้ชม
เอาไหนๆก็สาธารณสุขแล้วว่าด้วยเรื่องนายแพทย์รัชตะนาวินเมื่อวานนักข่าวถามเหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่าที่ สภาที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยมหิดลเขาได้ขีดเส้นมาเนี่ยว่าวันที่8เนี่ย จะตอบเรื่องนี้เนี่ยสรุปตอบวันที่8ใช่ไหมบอกไม่ผมไม่พูดเรื่องนี้ เดี๋ยวรอดูเอาแต่มีความชัดเจนแน่นอนแต่จะให้ตอบตอนนี้ไม่ตอบเขาก็บอกอ๋อแสดงว่ารอวันที่8ใช่ไหมไม่รู้ว่าจะตอบออกมาเป็นแบบไหนแล้วเขาก็ถามว่าเรารู้สึกกดดันไหมตอนนี้สังคมให้ความสนใจแล้วก็จับตาอยู่บอกไม่กดดันผมทำหน้าที่สองอย่างเต็มที่
อ๋อฉะนั้นดิฉันเดานะคะวันที่8ตุลาคมก็คือทราบผลอย่างเป็นทางการก็คือนั่งควบ2ตำแหน่งเหมือนเดิม
ก็คือบอกไม่รู้แต่ตัดสินใจแล้วเดี๋ยวจะบอกไม่รู้แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าเลือกหรือไม่เลือกตำแหน่งไหนแต่ว่าทำหน้าที่สองหน้าที่เต็มที่แต่จริงๆแล้วในฐานะที่อาจารย์สุกรีเรียกร้องแล้วก็มีการคุกคามเสรีภาพทางวิชาการออกมาทำหน้าที่ในส่วนของนักวิชาการบ้างก็ดีนะคะถ้าบอกว่าทำได้เต็มที่และทำได้ดีที่สุดทั้งสองหน้าที่
ค่ะ
นี่แหละค่ะคือสาธารณสุข
มาศึกษาธิการกันบ้างในตอนนี้นะคะเป็นประเด็นที่ล่าสุดแล้วนะคะกับการงัดกฎเหล็กมานะคะกับพวกนักเรียนชอบตีกันเนี่ยอดีตที่ผ่านมามันแก้ไขปัญหาไม่ได้เลยนะคะจนในตอนนี้เองถ้าต่อไปนี้นะคะสถาบันไหนเนี่ยตีกัน3ครั้งปิดโรงเรียนทันทีค่ะคุณผู้ชม ชัดเจนฟันธงมาแล้วเรียบร้อยนะคะโดยเนี่ยค่ะก็งัดกฎเหล็กออกมานะคะเด็กอาชีวสถาบันไหนยกพวกตีกันครบ3ครั้งปิดทันทีนะคะแล้วก็ทำแบ็คลิสต์นะคะเด็กเกเรที่ไม่ให้กู้ยืมเงินเรียนด้วยนะคะก็ติดแบ็คลิสต์กันไปนะสำหรับเด็กที่เกเรก็ชัดเจนว่าต่อจากนี้นะคะถ้าจะเรียนเนี่ยก็ไม่ให้เงินกู้อีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะนายบัณฑิตศรีพุทธางกูลนะคะเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าได้เรียกโรงเรียนอาชีวศึกษาเอกชนกลุ่มเสี่ยง 18 แห่งมากำชับถึงมาตรการการปิดสถานศึกษากรณีเด็กก่อเหตุทะเลาะวิวาทหลังจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนปรับมาตรการให้สอดรับนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะที่สั่งให้ปิดสถานศึกษาที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาททันที 3-7 วัน ซึ่งนายบัณฑิตนะคะได้บอกว่าพร้อมกันนี้ทางด้านของสช.ก็ยังเพิ่มมาตรการสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นในการเพิ่มจุดเสี่ยงในการตรวจตราเลื่อนเวลาเข้าเรียนและเลิกเรียนตลอดจนปรับเวลาเปิดปิดภาคเรียนไม่ให้ตรงกันด้วยโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนที่มักจะเกิดเหตุอยู่บ่อยครั้งนะคะทุกสถาบันยอมรับแล้วก็เห็นชอบกับมาตรการดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นสถานศึกษายังคงเสนอให้มีการปรับเพิ่มโทษทางกฎหมายสำหรับโรงเรียนที่ก่อเหตุนะคะซึ่งปัจจุบันนักเรียนที่พกพาอาวุธและก่อเหตุจะปรับแค่100 บาทนะคะ
คือความเข็ดหลาบมันคืออะไร100คือไม่รู้สึกอะดิฉันว่าก็เหมือน
อืม 100 เนี่ยพวกนี้เอาไปทำอะไรมากกว่านั้นอีกนะดิฉันว่า
ราคาปรับเสร็จแล้วก็ปล่อยตัวอีกปล่อยตัวกลับเลยแบบ
ให้ครูมารับกลับ ต่อไปเห็นเขาบอกว่าจะให้ผู้ปกครองมารับตัวเด็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจะได้ทราบถึงพฤติกรรมของบุตรหลานของตนเองด้วยนะคะว่าไปปฏิบัติพฤติกรรมอะไรที่ไหนอย่างไร ในส่วนของสถานศึกษาถ้าปล่อยปละละเลยจนเกิดเหตุซ้ำซากขึ้นอีกนะคะก็ต้องมีมาตรการลงโทษโดยมาตรการที่ใช้อยู่ปัจจุบันจะให้สถาบันที่ก่อเหตุครบ3ครั้งงดรับนักเรียนทันทีในปีถัดไป ซึ่งขณะนี้นะคะก็มีสถานศึกษาที่ก่อเหตุครบ2ครั้งแล้วมีอยู่1แห่งด้วยกันนะคะก็อยู่ในการจับตาเป็นพิเศษจากสช.ถ้าก่อเหตุอีก1ครั้งก็จะต้องงดรับนักเรียนและอาจต้องปิดกิจการอย่างถาวรไปเลยเพราะว่าจำนวนนักเรียนลดลงอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้สำหรับโรงเรียนที่ชอบมักตีกันอยู่บ่อยๆนี้นะคะ
ค่ะ
ขณะที่โรงเรียนก่อเหตุ1ครั้งมีอยู่4แห่งนะคะซึ่งทางด้านของสช.ก็จับตาอยู่เป็นพิเศษเช่นกันค่ะ
ค่ะ นายจอมพงษ์มงคลวณิชนะคะนายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยก็ได้พูดด้วยนะคะโดยบอกว่าอาชีวศึกษาเอกชนเนี่ยเห็นด้วยแล้วก็เข้าใจความหวังดีของนายกนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์หากตรวจสอบชัดเจนว่าสถานศึกษาแห่งนั้นปล่อยปละละเลยไม่มีมาตรการในการป้องกันปัญหาที่เหมาะสมก็สมควรที่จะเข้าสู่มาตรการการลงโทษโดยการสั่งปิดสถานศึกษาแต่อยากเสนอให้เพิ่มมาตรการสำหรับการจัดการกับเด็กควบคู่ไปกับมาตรการการลงโทษสถานศึกษาด้วย โดยให้มีการขึ้นแบ็คลิสต์เด็กที่ก่อเหตุทันที รวมทั้งส่งข้อมูลให้กองทุน กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ เพื่อที่จะให้กยศเนี่ยค่ะขึ้นแบ็คลิสต์เด็กในกลุ่มนี้ แล้วก็ให้มีผลต่อการกู้ยืมเงิน โดยคุณจอมพลเนี่ยนะคะบอกว่าที่เสนอมาตรการนี้เนี่ยเพราะต้องการให้เด็กเข็ดหลาบ ปัจจุบันการลงโทษเด็กตามกฎหมายเนี่ยอ่อนมาก
อืม
ทุกคนพูดเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้นำสู่การแก้ไข
ก็ปรับ 100 บาท ค่ะ
เมื่อเด็กถูกให้ออกจากสถานศึกษาแห่งหนึ่งจะย้ายไปสมัครเรียนที่อื่น แล้วก็ก่อเหตุต่อได้ แต่ถ้ายังมีข้อมูลแล้วก็ให้กยศขึ้นแบ็คลิสต์เนี่ยเด็กเหล่านี้ก็จะช่วยให้สถานศึกษาเนี่ยคัดกรองได้ในระดับหนึ่ง และเด็กเองอาจจะมีความเกรงกลัว เพราะว่าถ้าก่อเหตุอาจจะหมดสิทธิ์ในการกู้กยศไปด้วย ทั้งนี้ขอย้ำว่าการแก้ปัญหาเด็กทะเลาะวิวาทจะต้องทำหลายมาตรการพร้อมๆกัน และที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจนกับตัวผู้ทำผิด ปัจจุบันกฎหมายค่อนข้างที่จะอ่อนทำให้เด็กกล้าก่อเหตุ แม้ว่าสถานศึกษาจะดำเนินการตามมาตรการป้องกันในทุกด้านแล้วก็ตาม ก็เหมือนเห็นใจเหมือนกันนะคนนักเรียนดีๆมีเยอะอะแต่พอมันก่อเหตุขึ้นแค่กลุ่มเดียวเนี่ยค่ะปลาตายตัวเดียวเน่าทั้งข้องเลยนะคะเหม็นทั้งข้องเลย
อืม อืม ค่ะ อืม นะคะก็
เนี่ยแหละค่ะ
ฟัง
มาตรการแก้บางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยถ้านายกจะเอาแบบนี้เขาบอกเพิ่มหน่อยดีไหมไม่ใช่มาลงโทษแค่สถานศึกษาเอาที่ตัวเด็กด้วย
ต้องโดนไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะมาดูกันที่เอเชียนเกมเลยไหมคะ
ค่ะ
อินชอนเกมกันบ้างนะคะวันนี้ก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย2เหรียญทองค่ะทำให้ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 22 นะคะของการจัดอันดับเอเชียนเกมในครั้งนี้นั่นเองค่ะโดยเหรียญ ทองแดงนะเหรียญแรกเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวขอมาดูนิดนึงนะคะคุณผู้ชมยกน้ำหนักค่ะนะคะมีการเมื่อวานนี้ก็มีการชิงกันถึง2เหรียญทองนะคะโดยทีมยกเหล็กไทยได้ลุ้นจากปุ๊กลุกรัตติการกุลน้อยค่ะรุ่น 58 กิโลกรัมหญิงนะคะโดยรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด 11 คนเริ่มท่า snatch รัตติการยกครั้งแรก 95 กิโลกรัมผ่านฉลุยค่ะแต่ว่าครั้งที่ 2ยกที่ 98 กิโลกรัมไม่ผ่านค่ะแต่ก็มาแก้ตัวได้ในครั้งที่ 3 นะคะทำให้สถิติท่านี้อยู่ที่ 98 กิโลกรัมอยู่ในอันดับ 3 ค่ะเป็นรองหวังชุยจากจีนนะคะ109 กิโลกรัมแล้วก็รียองวาจากเกาหลีเหนือ 102 กิโลกรัมตามลำดับจากนั้นท่า clean and jerk ค่ะสาวไทยยกครั้งแรกผ่านที่ 120 กิโลกรัมครั้งที่ 2 ผ่านอีกนะที่ 124 กิโลกรัมแต่ว่าครั้งที่ 3เรียกน้ำหนักไป 132 กิโลกรัมไม่ผ่านค่ะเพราะฉะนั้นน้ำหนักดีที่สุดอยู่ที่ 124 กิโลกรัมน้ำหนักรวม 222 กิโลกรัมได้อันดับที่ 3 นะคะแล้วก็คว้าเหรียญทองแดงไปครองเป็นเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทยในอินชอนเกมนั่นเองเย
ปรบมือ่ให้หน่อยเก่งมาก
นะคะ ลำดับถัดมาค่ะเหรียญทองแดงเหรียญที่2มาจากน้องทอนะคะกับกีฬายูโดนั่นเองค่ะยูโดรุ่นมากกว่า 78 กิโลกรัมนะคะน้องทอนทอนทันสัจเดชดีกรีเหรียญทองซีเกมแล้วก็เหรียญทองแดงชิงแชมป์เอเชียลงแข่งขันในรอบ 8 คนสุดท้ายแพ้กับนามิอินาโมริจากญี่ปุ่นค่ะก่อนได้ไปเล่นในรอบไต่อันดับแล้วก็สามารถเอาชนะซารีนาไรโฟวาจากคาซัคสถานผ่านเข้ารอบชิงเหรียญทองแดง กับจาวิสมาอัคคูนะจากมองโกเลียค่ะซึ่งคู่แข่งมีอาการบาดเจ็บที่ขาหักนะจนต้องออกจากการแข่งขันเข้าไปรักษาอาการ
โอ
ไม่สามารถกลับมาลงแข่งขันได้จึงส่งผลให้น้องทอนทันค่ะคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้ในที่สุดจึงเป็นเหรียญทองแดงเหรียญที่2ของทัพนักกีฬาไทยนั่นเองค่ะ
้ เอ มาเป็นที่สองแล้ว
นี่ถือว่าเป็นเหรียญทองแดงให้ทีมยูโดไทยครั้งแรกในรอบ
นะ
12 ปีนะคะหลังจากที่ยูโดไทยเนี่ยเคยได้เหรียญทองแดงในปูซานเกมที่เกาหลีใต้กลับมาเกาหลีอีกรอบหนึ่งเอาไปอีกรอบ
อืม เออ
แสดงว่า หลักฮวงจุ้ยเนี่ยถูกโฉลกกันนะคะที่เราจะมา
<laughs> ของเกาหลี ใช่
เออ
คว้าเหรียญได้ที่ประเทศนี้
ค่ะ
อีกหนึ่งกีฬาที่มีการคาดหวังแล้วก็พลาดไปนั่นคือกีฬายิงปืน
ค่ะ
อืม
นะคะน้องเอิญค่ะก็เป็นกีฬายิงปืนนะคะแต่ก็ปรากฏว่าพลาดไปยิงปืนชิง2ทองนะคะวันนี้ประเภทปืนสั้น 25 เมตรหญิงค่ะชุดแรกน้องเอิญณภัสวรรณอย่างไพบูลย์นักแม่นปืนนะคะอายุ 25 ปีเท่านั้นเองดีกรีเหรียญเงินปืนสั้นบุคคลหญิงค่ะศึก ISSF World Cup เนี่ยยิงได้ 583.22 คะแนนนะคะจบที่ 4 ผ่านเข้ารอบไปชิงเหรียญได้สำเร็จขณะที่น้องลูกตาลกัลยากรหิรันเพิ่มนักกีฬาอายุน้อยที่สุด 13 ปีเองนะคะอายุยิงได้ 573 คะแนนจบที่ 15 ส่วนชุด 2 น้องแนนภัทรสุดาโซ่สง่ายิงได้ 568 คะแนนจบที่ 27 ค่ะก็ทำให้ทีมแม่นปืนสาวไทยทำคะแนนรวมประเภททีมได้ 1,724 คะแนนคว้าที่ 5 นะคะสำหรับรอบชิงเหรียญประเภทบุคคลนั้นก็ปรากฏว่านภัสวรรณยิง 13 คะแนนค่ะได้อันดับ 8 พลาดไปส่วนปืนยาวอัดลม 10 เมตรรอบคัดเลือกหญิงทีมสาวไทยไม่ผ่านเข้ารอบชิงเหรียญค่ะโดยสุนันทามัจฉาชีพยิงได้ 409.8 คะแนนจบที่ 29 นวินดาเกษมเกียรติก็ยิงได้ 405.3 คะแนนนะคะได้ที่ 40 ก็พลาดไปแต่ ทีมยิงปืนเนี่ยแหละค่ะมี พลังงานสัมผัสสิ่งลี้ลับบางอย่างได้
เห็นว่าขึ้นหน้าหนึ่งเลยเหรอคะ
ก็นี่เลยนะคะ
ขึ้นหน้าหนึ่ง เดลินิวนะคะ
น้องหวานวิชุดาภัยจิตกาญจนกุลค่ะเป็นนักแม่นปืนสาวสวยด้วยวัย 23 ปีจากกรุงเทพบอกว่าในห้องพักของหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ของเธอที่เธออยู่เนี่ยแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ คุณแนนภัทรสุดาโซสง่ารับรู้ถึงพลังงานลี้ลับแปลกๆต้องทำเสียงประกอบด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งไม่ใช่วันแรกที่เจอนะ
อืม
คือเขาบอกว่าเช้าของวันที่ 22 กันยายนเนี่ยรู้สึกว่าเตียงนอนเนี่ยมันยวบลงไป
อืม
คล้ายกับว่ามีคนมานั่ง แล้วก็รู้สึกว่าเย็นๆที่เท้า ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะ เคยมีเหตุการณ์เหมือนมีคนเดินไปเดินมาหรือของเครื่องใช้ภายในห้อง ขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่ พอตื่นมาดูก็ไม่เห็นอะไร จึงรู้ว่ารู้สึกว่ามันมีสิ่งผิดปกติแล้วล่ะ
มีพลังงานบางอย่าง
หนูคิดว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นพี่เอ็กซ์ก็คือคุณจักริดพนิษฐาติกรรม ซึ่งเป็นนักยิงปืนทีมชาติที่เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
แวะมาให้กำลังใจน้องๆในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งทางน้องหวานกับน้องแนนคุยกันและรู้สึกว่าต้องใช่แน่ๆ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ ต้องเป็นพี่เอ็กซ์
ต้องให้เธอแก้
ต้องเป็นพี่เอ็กซ์นี่แหละที่มาให้กำลังใจน้องๆ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าลงแข่งขันปืนยาวมาตรฐาน 3 ท่า โดยจะแข่งขันในวันที่ 26 กันยายน เอาล่ะถ้าคิดว่าใช่พี่เอ็กซ์แล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจฮึกเหิม
พลัง
ค่ะ
พลังใจ
เป็นพลังเพราะว่าพี่เอ็กซ์ได้ส่งพลังมาให้ ก็ขอเอาใจช่วยละกันนะคะสำหรับทีมยิงปืนค่ะ
ไม่มีอะไรเสียหาย
สุดท้ายมาสรุปเหรียญกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 หรือว่าอินชอนเกมกันหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้ใครเป็นคนครองเหรียญอยู่
ค่ะ
อันดับ 1 จีนค่ะ 26 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 18 เหรียญทองแดง รวม 58 เหรียญนะคะ อันดับ 2 เจ้าภาพค่ะ เกาหลีใต้นะคะ 14 เหรียญทอง 15 เหรียญทองแดง 15 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดง รวม 45 เหรียญ อันดับ 3 ญี่ปุ่นค่ะ 13 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดง 42 เหรียญนี่คือภาพรวมนะคะ ทีนี้ดูกันที่เพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
อย่างพม่านี่อยู่อันดับ 7 นะคะ 2 เหรียญทองค่ะ เวียดนามอันดับ 8 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงได้ 4 เหรียญด้วยกัน ประเทศไทยอยู่ที่อันดับ 22 2 เหรียญทอง ตอนนี้ยังคงอยู่อันดับ
ค่ะ
22 อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยค่ะ ยังคงมีอีกหลายประเภทกีฬาที่รอรุ้นไม่ว่าจะเป็นเรือพายที่เตรียม แล้วก็คาดว่า มี 4 ทีม 1 ทีมเนี่ยจะสามารถเข้าไปชิงเหรียญได้ค่ะ
สั้นๆกับผลฟุตบอลนิดนึงแล้วกันนะคะก็ถล่มอีเหนาไป
ค่ะ
6-0 ด้วยกันนะคะ ก็จะเข้ารอบ 16 ทีม เป็นอันดับ 1 ของกลุ่มค่ะ ไปพบจีน อันดับ 2 ของกลุ่ม F คือที่แข่งไปเราเป็นกลุ่ม E นะคะ ก็จะพบอันดับ 2 กลุ่ม F ที่ชนะปากีสถานมา 1-0 ในวันที่ 25 กันยายนนี้เวลาไทยก็ประมาณ 18 นาฬิกานะคะ ส่วนอินโดนีเซียก็จะไปเจอเกาหลีเหนือนั่นเองค่ะหมดเวลาแล้วค่ะกับรายการห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะ พวกเราทั้ง 4 สาวค่ะ คุณอรุโณทัยสิริบุตร คุณกุลธิดาชุนกุล คุณชุติมากุมาร และดิฉันนิชนันจำดวงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ